คุณเมญ่าซันซันเรียกได้ว่าผ่านมามากค่ะสำหรับเธอคนนี้เมญ่าซันซันจากเน็ตไอดอลสาวประเภท 2 หน้าตาที่เป็นรูปลักษณ์พิเศษจนถูกเพื่อนล้อว่าเป็นโรคสังทองจากโครโมโซมผิดปกติ เกิดเป็นความน้อยใจในวัยเด็กอย่างที่หลายคนเคยทราบกันแล้วค่ะ แต่เธอไม่เคยย่อท้อนะคะเดินตามความฝันค่ะด้วยการที่เดินสายประกวดนางงาม และเป็นเจ้าของรางวัลพิเศษ นางงามพยายามสวย และยังมีอีกหลากหลายรางวัลเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเธอคนนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวเองนะคะ มักจะสร้างสีสันในการประกวดถึงจะมีหลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาของเธออยู่เสมอ แต่เชื่อไหมเลยค่ะว่าเคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วด้วยนะคะ เธอเคยเป็นนักร้องในตอน 9 ขวบค่ะ และยังเป็นนางเอก MV เพลง ยาก ซึ่งตอนนั้นนะคะ ต้องบอกว่าหลายคนเองก็อาจจะไม่ได้ยอมรับเลยแหละค่ะ เนื่องจากว่าไปบูลลี่ในเรื่องของหน้าตากัน สำหรับตอนนั้น MV เพลงที่เธอได้เล่นนะคะคืออยากเป็นผู้ชายในสายตาเธอ ยอดวิวเป็นล้านเลยค่ะ ฉีกกฎความสวยความน่ารักหรือว่าความขาววิ้งมาโดดเด่นด้วยการเป็นตัวของตัวเองและความสามารถล้วนๆวันนี้เธอพิสูจน์ให้เห็นค่ะว่าสามารถทำให้ทุกอย่างนั้นมันดีขึ้นจนเธอนั้นมีผู้ติดตามเยอะมากๆในโซเชียลของเธอเป็นยังไงมาชมกันค่ะ